สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอน Capcut ค่ะ ในหัวข้อการใส่ตัวอักษรและการใส่รูปภาพสติกเกอร์ค่ะ วันนี้ฉบับมือใหม่นะคะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นการใช้ Capcut ในการตัดต่อวิดีโอค่ะ ก่อนอื่นเราก็เข้ามาที่แอป Capcut ก่อนเลยค่ะ แล้วก็เราก็เปิดแอปขึ้นมานะคะ เปิดมาให้เรียบร้อย ต่อจากนั้น เราจะสร้างชิ้นงานใหม่ เราก็คลิกที่ปุ่มสีฟ้าค่ะ เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วเราก็เลือกไฟล์วิดีโอที่เราต้องการจะตัดต่อ หรือไฟล์ที่เราต้องการจะเอาตัวอักษรใส่ค่ะ เลือกรูปภาพนะคะ รูปภาพซึ่งมีอยู่ในโทรศัพท์ของเราอยู่แล้วนะคะ เราต้องเตรียมไฟล์วิดีโอของเราขึ้นมาก่อนนะคะ จะเป็นไฟล์ภาพนิ่งก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วกดปุ่มสีฟ้าที่อยู่ข้างล่างค่ะ สำหรับใครที่ตามไม่ทันดูสไลด์ตรงนี้คู่กันไปค่ะ มีบอกข้อหนึ่งทำอะไรข้อสองทำอะไรนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำอยู่ที่ข้อที่สี่ค่ะ เลือกไฟล์วิดีโอเสร็จแล้วก็กดปุ่มสีฟ้าค่ะ ตรวจเช็คไฟล์วิดีโอค่ะ ว่าไฟล์ที่เราดึงขึ้นมาใช้เนี่ยถูกต้องไหมนะคะอ่าเมื่อเราได้ไฟล์วิดีโอแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปใช้เมนูคำสั่งที่ใส่ตัวอักษรค่ะ อันนี้เราก็เลื่อนมาที่หัวไฟล์ต้นไฟล์ก่อนนะคะ เราจะใส่ตรงไหนเราก็เลื่อนไปวางไว้ตรง pointer นะคะ pointer ก็ตรงเส้นขีดยาวๆ หรือที่เราเรียกว่าตรงหัวอ่านนะคะ เสร็จแล้วมองหาคำสั่งที่เราจะใช้ใส่ตัวอักษรค่ะ นั่นก็คือรูปตัว T ค่ะ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนสไลด์นิดนึง นะคะ ตรงนี้ค่ะ ข้อหนึ่งกดมาที่รูปตัว T แล้วต่อจากนั้นมาที่ข้อสองกดมาที่ตัว A บวกนะคะ อันนี้สำหรับในสไลด์นะคะ ใครที่ตามไม่ทันจะได้ดูสไลด์คู่กันไปค่ะ เดี๋ยวเราขอเอาโทรศัพท์ขึ้นมาหน่อยค่ะ ในโทรศัพท์เราก็จะมองหาคำสั่งค่ะ มาที่รูปตัว T ค่ะ แตะเข้าไปได้เลยค่ะ ปุ๊บ แล้วก็มองไปหาคำสั่งอีกคำสั่งย่อยหนึ่งก็คือตัว A บวกนะคะ กดเข้าไปค่ะ ปุ๊บ ต่อจากนั้นเราก็พิมพ์ข้อความค่ะ อันนี้เราก็พิมพ์ให้เหมาะสมกับรูปภาพนะ รูปภาพของเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารนะคะ เราก็ต้อง พิมพ์อ่าอะไรดี เมนูอาหาร เมนูอร่อยของเราเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยว เราจะพิมพ์ว่าอะไรดี เมนูอร่อยนะคะ เมนู หลังจากที่เราพิมพ์เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็จะต้องไปใส่รูปแบบตัวอักษร นั่นคือสิ่งที่เราต้องการจะใส่ในคลิปนี้นะคะ ว่าใส่รูปแบบต่างๆ ตัวอักษรเราจะได้สวยๆค่ะ มาที่ไหนคะ มาตรงไหน อ่า ไปที่ขอเปลี่ยนสไลด์หน่อย ใส่ข้อความในสไลด์ เสร็จแล้วมาข้อสี่กับข้อห้านะคะ เอาโทรศัพท์ขึ้นมาหน่อยค่ะ ปุ๊บ โทรศัพท์ คราวนี้ เราจะต้องใส่รูปแบบก็มองหาคำว่าสไตล์กับเอฟเฟกต์ค่ะ มองหาสไตล์ก่อนเลย อยู่ตรงไหนนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ที่เมาส์ชี้นะคะ มองเห็นไหมคะ เดี๋ยวขอเปิดไฟล์เพิ่มนิดนึง ตรงนี้ค่ะ สไตล์ ที่เรา mark วงกลมนะคะ จิ้มเข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วลบก่อน ปุ๊บ กดไปที่สไตล์ มันก็จะมีรูปแบบขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ เราก็เลือกรูปแบบได้เลยค่ะ นี่เลย เยอะแยะเลย หลายๆรูปแบบเลยค่ะ รูปแบบตัวอักษรที่เขาได้กำหนดให้เราแล้วนะคะ เราก็เลือกใช้ได้เลย อย่างเช่น เราเอาตัวขอบแดงพื้นขาวนะคะ พื้นข้างในสีขาวขอบแดง นี่ เราก็มาดูที่หน้าจอของเรานะคะ ดูที่บนหน้าจอค่ะว่ามันเปลี่ยนไปตามรูปแบบที่เราเลือกไหม ไม่สวยอ่ะเปลี่ยนใหม่นะคะ ก็เปลี่ยนใหม่ อ่ะเอาตัวพื้นหลัง สีเหลือง ตัวอักษรสีดำอ่ะดู เราก็มาดูที่ภาพบนจอของเราค่ะ บนหน้าจอวิดีโอค่ะ ว่าเป็นไงเข้าเข้ากับรูปภาพไหมนะคะ เราก็เปลี่ยนแบบนี้ เราก็เลือกไปตามใจชอบเลยค่ะ คราวนี้นอกจากที่เราจะเปลี่ยนรูปแบบเมื่อกี้ได้แล้วนะคะ เรายังสามารถใส่รูปแบบเอฟเฟกต์ได้อีกนะคะ เอฟเฟกต์อยู่ตรงไหน ก็มาตรงที่ถัดไปตรงนี้ค่ะ ที่คำว่าสไตล์ถัดไปขยับลงไปอีกนิดมันจะมีคำว่าเอฟเฟกต์อยู่ค่ะ จิ้มลงไปได้เลยค่ะ ตรงที่เรา mark วงกลมให้ค่ะ วงกลมตรงนี้ค่ะ จิ้มลงไปค่ะ เอฟเฟกต์ปุ๊บ มันก็จะมีรูปแบบตัวอักษรแบบแบบมีแสงกระจายอยู่ด้านนอก แล้วก็ข้างในก็เป็นตัวอักษรรูปแบบสีต่างๆนะคะ มีหลากหลายสี มีหลากหลายรูปแบบมากเลย เราก็เลือกรูปแบบที่เราต้องการได้เลยค่ะ มีสีฟุ้งฟิ้งนะคะ สีแบบกระจาย สีแบบผสมสีเป็นสายรุ้งนะคะ เลือกรูปแบบได้เลยค่ะ จะเลือกไปทางซ้าย ปัดไปทางขวา ปัดลงนะ มีเลือกรูปแบบเยอะแยะเลยค่ะ เลือกรูปแบบได้แล้วนะคะ ไหนก็จิ้มลงไปเลยค่ะ เราจะเอาแบบไหนก็กดลงไปเลยค่ะ ปุ๊บ มันก็จะเอารูปแบบที่เราเลือกเนี่ยมาใส่ที่ตัวอักษรให้เรา เราก็ดูที่หน้าจอวิดีโอของเราค่ะ ว่าตัวอักษรของเราเป็นยังไงบ้าง เข้ากับรูปภาพไหมนะคะ ยังไม่เข้ายังไม่ถูกใจก็ลองเปลี่ยนดูค่ะ เลือกที่เมนูข้างบนนี้ก็ได้นะคะ เมนูสีเหลืองสีฟ้าสีแดง มันก็จะเอารูปแบบที่เกี่ยวกับตัวอักษรรูปแบบสีเหลือง ตัวอักษรรูปแบบสีแดงขึ้นมาให้เราเลือก ตัวอักษรสีแดงนะ มันก็จะรูปแบบต่างๆที่เป็นสีแดงเขาก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราใช้งาน อันนี้สีแดง พื้นแดงนะคะ ขอบเหลือง ขอบขาวนะ มันก็จะมีให้เราเลือก ถ้ามันมีรูปแบบอันเก่าค้างอยู่เราก็ไปยกเลิกก่อนนะคะ วิธีการยกเลิกตรงไหนนะคะ ตรงนี้ค่ะ รูปแรก บางทีเราเลือกหลายๆเมนูรูปแบบนะคะ หลายๆคำสั่งเนี่ยมันซ้อนกัน เราก็ไปยกเลิกก่อน เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ ต่อไปเลือกเอฟเฟกต์เป็นแล้ว เราไปใส่แอนิเมชันตัวอักษรเคลื่อนไหวค่ะ วิธีการใส่ตัวอักษรเคลื่อนไหวหรือเป็นตัวกำหนดให้ตัวอักษรวิ่งนะคะ ก็มาที่แอนิเมชันค่ะ ถัดไปค่ะ เมื่อกี้เราเลือกสไตล์แล้วเอฟเฟกต์แล้ว คำสั่งถัดไปเป็นแอนิเมชันค่ะ อยู่ตรงไหน ถ้ามองไม่เห็น ก็เดี๋ยววงกลมให้ นี่อยู่ตรงนี้นะคะ นี่เราวงกลมให้แล้วค่ะ ใครมองไม่เห็น หรือถ้าจะดูที่เมนูตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่ข้อสี่ ข้อห้า เรากำลังทำถึงข้อห้าอยู่นะคะ คือตรงนี้ค่ะ เมนูอยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นดูคู่กันไปได้ค่ะ อ่า จิ้มเข้าไปเลยค่ะใน Animation ค่ะ กดจิ้มปุ๊บ กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะมีรูปแบบของตัวอักษรที่มันวิ่งอ่ะ ตัวอักษรที่มันไหลนะคะ ตัวอักษรเคลื่อนที่ มันก็จะมีหลายรูปแบบด้วยกันค่ะ เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการใช้รูปแบบอันไหนนะคะ เลื่อนดูค่ะ เลื่อนดูก่อนว่าเราจะใช้แบบไหน มันมีหลายแบบมากเลย ปัดซ้ายปัดขวาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ มีให้เราเลือก ลองเลือกมาสักอย่างหนึ่ง นี่แบบพับนะ มันก็จะแบบพับขยับออก พับขยับออกนะคะ แบบไหลตกลงมานะคะ มีหลายรูปแบบ แบบนี้ตกลงมาทีละตัว ตกลงมา ตกลงมานะคะ เสร็จแล้วเรากดเครื่องหมายถูกค่ะ ลองไปรัน ลองไปเพย์ดูค่ะ กดเครื่องหมายถูกปุ๊บ แล้วเราก็ไปเพย์วิดีโอดูค่ะ เดี๋ยวเลื่อนไปที่ต้นวิดีโอนิดนึง แล้วก็กดเพย์ค่ะ ภาพมันก็จะตัวอักษรมันก็จะไหลตกลงมา เราจะเพย์ซ้ำใหม่ก็ได้นะคะ เราก็เลื่อนมาที่หัววิดีโอแล้วกดปุ่มเพย์ค่ะ ตอนนี้เรากำลังทำอยู่ที่ข้อหกตรงนี้นะคะ เพย์ดูวิดีโอค่ะ ได้แล้วนะคะ นี่คือวิธีการใส่ตัวอักษรนะคะ ใส่รูปแบบตัวอักษร รูปแบบต่างๆ ใส่เอฟเฟกต์ตัวอักษรในรูปแบบของแบบมี มีหลากหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็ใส่ตัวอักษรเคลื่อนที่นะคะ เคลื่อนที่เคลื่อนไหว แล้วเรียกว่าแอนิเมชันนะคะ เราก็จะได้แล้ววิธีการใส่ตัวอักษร ทีนี้วิธีการที่จะทำให้ตัวอักษรเราอ่ะมันยาวนะคะ ยาวไปให้เท่ากับวิดีโอนะคะ วิดีโอเรายาวหนึ่งนาทีอย่างเงี้ย เราก็ต้องให้ตัวอักษรเราอ่ะต้องยาวเท่ากับหนึ่งนาที วิธีการเราก็ต้องดึงมันยืดออกมานะคะ ข้อความเราสั้นอยู่ใช่ไหมคะ เราก็แตะไปที่ข้อความค่ะ แตะปุ๊บไปที่แถบข้อความนะคะ ตรงไหน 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 อ่ะ มองไม่เห็นตรงนี้ค่ะ แถบข้อความ แตะหนึ่งครั้งมันจะมีกรอบเกิดขึ้นนะคะ ถ้าแตะข้างนอกหนึ่งครั้งมันก็จะหายไป มันก็จะยกเลิกนะ แตะหนึ่งครั้งเป็นการไม่ได้เลือกแถบข้อความ แตะหนึ่งครั้งมันก็เป็นการเลือกข้อความว่าเรากำลังจะจัดการกับเราจะทำงานกับกลุ่มข้อความตรงนี้ เสร็จแล้วเราแตะไปแล้วมีกรอบข้อความเกิดขึ้นหัวท้ายขอบหนาๆ เราก็กดลงไปตำแหน่งไหนที่เราต้องการจะยืดนะคะ เราก็ดึงกดค้างไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีนะคะ กดค้างไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็ดึงมันออกไปนะ ดึงมันยืดออกไป แล้วก็ลอง run ดูว่าตัวอักษรเรายาวพอกับเท่ากับวิดีโอไหม ตอนนี้เราต้องการให้ตัวอักษรของเราเนี่ยมันไหลช้าไหลเร็วหรือให้มันไหลโค้งเป็นวงกลมไหลซ้ำๆนะคะเราก็ไปเปลี่ยนรูปแบบได้ คลิกไปที่รูปแบบตัวอักษรแถบตัวอักษรของเราค่ะ กดหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเราก็เข้าไปที่ Animation ค่ะ เมนูคำสั่งอยู่ข้างล่างค่ะ ใต้จออยู่ตรงไหนหาไม่เจออ่ะจิ้มให้ดูค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ Animation นะคะ แล้วเราก็กดเข้าไปค่ะ ปุ๊บ เราก็เลือกรูปแบบค่ะ เราต้องการจะให้ตัวอักษรเราอะไหลเป็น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 ทรงกลมนะคะ หรือแบบให้ทำซ้ำๆ หรือแบบให้มันโค้งให้มันกลมนะคะ แล้วแต่เราเลือกนะคะ นั่นก็คือเราต้องมาเลือกเมนูตรงนี้ เลือกหัวข้อใหญ่ก่อน กดเข้าไปค่ะ จุ๊บ มันก็จะมีรูปแบบที่เกี่ยวกับการโค้ง การเป็นวง หรือการเป็นทำซ้ำๆขึ้นมาให้ รูปแบบอะไรบ้าง เราก็ลองเลื่อนดูค่ะ มันมีหลายรูปแบบนะคะ นี่แบบโค้งๆนะคะ แบบหมุนกลมนะคะ ทำซ้ำๆ แบบกระจาย แบบฟุ้งฟิ้งนะคะ แบบกระจายเหมือนได้รูปแบบเหมือนกลิ่นอาหารกระโชยขึ้นมาอะไรประมาณนั้น เราบอกว่าอาหารอร่อย มันก็จะลอยอร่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 อยขึ้นมา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการประยุกต์เอาไปใช้งานนะคะ คราวนี้เราต้องการให้ข้อความของเรามันวิ่ง มันเลื่อนช้าเลื่อนเร็ว เราก็มาเลื่อนปรับที่แถบข้อความที่อยู่ข้างล่าง แถบข้างล่างนะคะ มันจะสตาร์ทเริ่มต้นที่เร็ว นาทีมันจะน้อย ถ้าเรากดปุ่มวงกลมลากไปตามแถบ ลากไปจำนวนนาทีมันจะเยอะขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าเราลากไปออกไปที่คำว่าช้า จำนวนนาทีเยอะมันก็จะช้า การวิ่งของตัวอักษรมันก็จะวิ่งช้า การไหล การขยับมันก็จะช้า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบที่เราเลือกว่าเราเลือกรูปแบบไหล รูปแบบเป็นเคลื่อนเป็นวงกลม หรือเคลื่อนเป็นแนวคลื่น มันก็จะเป็นไปตามนาทีที่เราเลือกตรงนี้ เราปรับแบบกลางๆแล้วกันนะคะ ค่อยๆเลื่อน ค่อยๆไหล ค่อยๆกระจายออกมา เสร็จแล้วเราก็กดปุ่มเครื่องหมายถูกค่ะ หลังกล่องข้อความที่เราพิมพ์นะคะ แล้วเราก็ไป play วิดีโอดูค่ะ play วิดีโอนะคะ เราก็จะเห็นข้อความของเราอะกระจายลอยขึ้นมา ค่อยๆนะคะ มันก็จะเป็นไปตามจำนวนวินาทีที่เราเลือก เสร็จแล้วนะคะ ง่ายมาก คราวนี้ก็มาทำในส่วนของการใส่รูปภาพสติกเกอร์ค่ะ แล้วก็เปิด Capcut ขึ้นมาให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่นะคะ เปิดไฟล์ค่ะ เปิดรูปภาพไฟล์ที่เราต้องการจะใส่สติกเกอร์ค่ะ เราก็เรียกไฟล์วิดีโอขึ้นมาค่ะ จะเป็นไฟล์ภาพนิ่งก็ได้ หรือจะเป็นไฟล์วิดีโอก็ได้ค่ะ เลื่อนหาไฟล์ที่เราต้องการค่ะ เราก็จะได้ไฟล์รูปภาพออกมาค่ะ เราก็ลองรันดูค่ะ นี่คือไฟล์ที่เราจะเอามาทำเป็นวิดีโอค่ะ โดยเราจะใส่รูปภาพสติกเกอร์ลงไปค่ะ เราก็ลองรันดูก่อนว่าใช่ไฟล์ที่เราต้องการไหมนะคะ กดปุ่มหัวลูกศร Play Video ทั่วๆไปอะค่ะ เราตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วว่าใช่ไฟล์ที่เราจะใช้งานแล้ว คราวนี้เราก็มาเริ่มต้นในการใส่รูปภาพสติกเกอร์ค่ะ วิธีการใส่นะคะ เราก็จะมองหาเมนูคำสั่งก่อนเลยค่ะ เมนูที่ใส่รูปภาพสติกเกอร์อยู่ตรงไหน นั่นก็คือตามหัวลูกศรนี้เลยค่ะ หัวลูกศรนะคะ ที่ลูกศรชี้ตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็นหน้าจอก็จะเป็นรูปกลมๆค่ะ อยู่ถัดจากตัวสัญลักษณ์ของข้อความค่ะ ถัดมาเป็นรูปกลมๆค่ะ แตะเข้าไปค่ะ แตะเข้าไปปุ๊บนะคะ พอกดเข้าไปแล้ว มันก็จะมีเมนูย่อยขึ้นมาให้เราเลือกใช้งานอีกทีหนึ่งนะคะ คราวนี้เมนูมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นรูปภาพนะคะ รูปภาพสติกเกอร์ ดูตามวงกลมที่เรา mark ให้ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นแบ่งเป็นหมวดหมู่นะคะ ว่าแต่ละหมวดหมู่นี้มีอะไรบ้าง เขาก็จะแบ่งเป็นรูปภาพแสดงถึงอารมณ์ดีใจเสียใจก็จะเป็นรูปภาพออกมานะคะ หรือเป็นรูปภาพเกี่ยวกับการท่องเที่ยว มันก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการท่องเที่ยว หรือเป็นหมวดหมู่ที่เกี่ยวกับ วันวันสงกรานต์ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ เทศกาลวันสงกรานต์นะคะ นั่นก็คือดูตรงนี้ค่ะ ในวงกลมสีแดงนี้ค่ะ อันนี้คือการแบ่งเป็นหมวดหมู่นะคะ หรือเราจะใช้วิธีการปัดเลื่อนดูก็ได้ค่ะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็ได้ค่ะ เพื่อดูรูปภาพสติกเกอร์ที่เราต้องการค่ะ เมื่อเราเลือกรูปภาพได้แล้วนะคะ ก็กดปุ่ม Play Video ดูผลลัพธ์ค่ะ ก็ดูที่หน้าจอว่าภาพสติกเกอร์ที่เราดึงมาเนี่ยมันเข้ากับภาพบนจอวิดีโอไหมนะคะ ปรับเพิ่มเติมไหมขยายหรือลบหรือตะแคงภาพขยายใหญ่เล็กหรือลบทิ้งนะคะ เราก็ปรับปรับเพิ่มเติมแก้ไขได้ค่ะ ทีนี้เราลองมาเลือกหมวดหมู่ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราก็ลองอันนี้แตะลากดูก่อนเลื่อนดูค่ะ ทีนี้เราจะเข้าไปดูรายการข้างในหมวดหมู่นั้น เราก็กดอีกหนึ่งครั้ง เราจะเอาอย่างเช่น ตรงรูปหมวกสีแดงนะคะ หมวกสีแดงเราก็ลองแตะเข้าไปค่ะ แตะปุ๊บเข้าไปมันก็จะแสดงรายการย่อยที่อยู่ในสติกเกอร์นี้ขึ้นมาให้เราดูว่าไอ้ในหมวดหมู่สีแดงเนี่ยมีอะไรบ้าง นั่นก็คือหมวดหมู่เกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะคะ เราก็ติ๊กเลือกได้เลยนะคะ อย่างเช่นเราต้องการรูปกล่องของขวัญนะคะ ก็กดนะคะ แตะลงไปได้เลยค่ะ ปุ๊บ มันก็จะได้ภาพขึ้นมาบนจอนะคะ ได้แล้วเรียบร้อยค่ะ ง่ายมากนะคะ คราวนี้พอได้มาแล้วเราต้องการจะย้ายเราก็แตะค่ะ แตะตรงภาพแล้วก็ลากไปนะคะ จะเอาไว้ตำแหน่งไหนนะคะ ลากไป ลากเลื่อนขึ้นเลื่อนลง พอวางตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็ปล่อย เราก็จะได้ภาพวางไว้ตรงตำแหน่งที่ต้องการ ย่อขยายก็ใช้วิธีการเดียวกับใส่ข้อความค่ะ กดตรงที่หัวมุมนะ หัวมุมที่มีหัวลูกศรเฉียงนะคะ หัวลูกศรขึ้นลงอะค่ะ กดแล้วก็ดึงขึ้นดึงลง กดตามหัวลูกศรที่เขาบอกค่ะ ลูกศรที่มันเฉียงอะค่ะ กดแล้วก็ลากดึงขึ้นดึงลงนะคะ เราต้องการที่จะย่อขยาย หรือเราต้องการจะให้ทำมุมเอียงนะคะ ก็เราก็ลองขยับดูค่ะ หรือบอกว่าเอามาแล้วไม่เอานะคะ เปลี่ยนใจไม่ใช้นะ เอามาแล้วมันไม่สวยไม่ถูกใจเราก็ลบทิ้ง กดกากบาทที่หัวมุมบนค่ะ รูปกากบาทก็คือลบทิ้งนะคะ หรือถ้าต้องการจะใช้ภาพนี้ซ้ำอีกหนึ่งรอบ เราก็กดเครื่องหมายตรงที่มุมด้านล่างที่เป็นแผ่นกระดาษหรือกรอบสี่เหลี่ยมสอง สองกรอบ ซ้อนทับกันอยู่ หมายถึงว่า เอ่อ copy เพิ่มอีกหนึ่งภาพนะคะ เราก็กดภาพสติกเกอร์นี่แหละ มันก็จะได้ภาพเพิ่มนะคะ มันก็จะได้ภาพซ้อนกันอยู่ แล้วก็ดึงลากลงมา แล้วก็จะเห็นแล้วได้มาเป็นสองภาพละ เราต้องการจะ copy เพิ่มอีกหนึ่งภาพ เราก็กดรูปที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยม หรือเป็นรูปกระดาษซ้อนกันสองแผ่นนะคะ ที่มุมด้านล่างของภาพ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ กดอีกหนึ่งครั้งปุ๊บ มันก็จะได้ภาพออกมาหนึ่งภาพเป็นการ copy นะคะ แล้วก็ดึงลงมานิดนึง เราก็จะเห็นว่าภาพมันได้ออกมาแล้วมันซ้อนกันอยู่นะคะ อันนี้คือวิธีการ copy ไม่ใช้ลบทิ้งค่ะ กดมุมด้านบนค่ะ เครื่องหมายกากบาท ลบทิ้งปุ๊บ มันก็จะหายไปนะคะ เราก็จะต้องแตะที่ภาพหนึ่งครั้งนะคะ คลิกหรือแตะไปหนึ่งครั้งปุ๊บ ตรงภาพมันก็จะมีกรอบเกิดขึ้น เพื่อเป็นการบอกให้เครื่องรู้ว่านี่นะตำแหน่งนี้ที่เราต้องการจะใช้งาน มันก็จะโชว์เมนูคำสั่งขึ้นมารอบๆนะคะ เป็นรูปกากบาท เป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม เป็นรูป Copy นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการเรียกคำสั่งขึ้นมาใช้ ถ้าไม่ใช้ก็แตะข้างนอกรูปภาพหนึ่งครั้งนะคะ แตะข้างนอกมันก็จะหายไป ถ้าจะใช้งานจะแก้ไขจะลบจะ Copy ก็แตะตรงรูปภาพหนึ่งครั้ง มันก็จะโผล่คำสั่งขึ้นมานะคะ ก็คือรูป Copy รูปดึงย่อขยาย รูปกากบาทคือการลบทิ้งนะคะ หรือจะหมุนก็เป็นวงกลมข้างบน เราก็เลือกได้ว่าเราจะใช้คำสั่งไหน หรือไม่ใช้เราก็แตะออกไป อันนี้เราขอลบทิ้ง กดกากบาทค่ะ ปุ๊บ มันก็จะหายไป เพราะฉะนั้นมันใช้งานง่ายๆนะคะอ่ะเราลบทิ้งก่อน เดี๋ยวเราไปเอามาใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะอ่ะขออีกหนึ่งรอบค่ะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบ วิธีการใส่สติกเกอร์ค่ะ อ่าเราเริ่มต้นหนึ่ง เรากดเข้าที่สติกเกอร์ก่อน เสร็จแล้วเราก็เลือกหมวดหมู่ วิธีการเลือกหมวดหมู่เราจะเลือกตรงรูปเล็กๆข้างบนเลื่อนดูตรงนี้ก็ได้ หรือจะปัดที่หน้าจอก็ได้นะคะ ปัดซ้ายหรือปัดขวาได้หมดนะคะ มันปัดไม่ได้เดี๋ยวมันก็จะไม่ขึ้นภาพมาให้ มันก็จะทื่อๆแข็งๆไปเท่านั้นเองนะคะ ก็เลื่อนไปค่ะ เลื่อนไป รูปดอกไม้ อันนี้ของเราเป็นน้ำตก เราจะเอารูปดอกไม้ เดี๋ยวเราจะหารูปผีเสื้อนะคะ เราก็พยายามแบบทำให้มันเหมือนกับของจริงนะคะ เป็นรูปภาพธรรมชาติ เอาดอกไม้ไปใส่กับรูปผีเสื้อ แล้วก็กดภาพที่เราต้องการเลยค่ะ เราต้องการภาพไหน อ้าว เลื่อนหา เลื่อนหา เอาผีเสื้อมีไหม หาเจอละ กดปุ๊บนะคะ เราก็จะได้ภาพออกมาอยู่บนภาพวิดีโอของเรา เราก็ไปดูที่หน้าจอวิดีโอค่ะ แล้วก็ขยายใหญ่หน่อย แล้วก็ย้ายไปค่ะ เราจะเอาแบบภาพเยอะๆ เราก็กดเครื่องหมาย Copy ค่ะ กระดาษซ้อนกันสองแผ่นนะคะ หรือเป็นรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกันสองรูปนะคะ นั่นก็คือคำสั่งบอกว่าให้ Copy เพิ่ม ปุ๊บ มันก็จะได้ผีเสื้อเพิ่มขึ้นมานะคะ คราวนี้เราจะรันดูผลลัพธ์ละนะคะ ตอนนี้เราอยู่ข้อที่สองนะคะ ข้อหนึ่งกดสติกเกอร์ ข้อสอง play play ดูวิดีโอ play ดูผลลัพธ์ที่เราเอาภาพมาใส่นะคะ กดเครื่องหมายถูกออกมาก่อน ไปดูซิภาพที่เราใส่มันอยู่ตรงไหนนะคะ ก็ไปดูผลลัพธ์บนจอภาพจริงค่ะ กด play วิดีโอค่ะ เราก็จะได้ผีเสื้อออกมานะคะ คราวนี้เราต้องการจะให้ผีเสื้อภาพสติกเกอร์เราอะแสดงให้ยาวเต็ม ก็ใช้วิธีการแตะไปที่แถบของภาพสติกเกอร์นะคะ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ค่ะ แถบ เราเอามาใส่สองภาพ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสองแถบแบบนี้นะคะ เป็นการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์มันก็คือหนึ่งภาพก็คือหนึ่งแถบ หนึ่งภาพคือหนึ่งแถบนะคะ เราต้องการจะย้ายภาพไหน หรือต้องการที่จะดึงภาพไหน ว่าต้องการให้ภาพนั้นมันแสดงยาวๆ ให้เต็มกับวิดีโอของเรา เพราะวิดีโอเรายาวหนึ่งนาที เราต้องการให้มันแสดงภาพสติกเกอร์ยาวหนึ่งนาที เราก็จะต้องมาดึงตรงนี้ค่ะ คราวนี้ต้องแตะเข้าไปหนึ่งครั้ง เพื่อให้มันแสดงขอบเขต แล้วเราก็จะเห็นขอบหนาๆที่ท้ายของแถบข้อความ แล้วก็ดึงมันออกไปค่ะ กดค้างไว้หนึ่งสองวินาทีนะคะ แล้วก็กดค้างไว้ปึ๊กนะ แตะไปที่รูปภาพสติกเกอร์ แล้วก็ดึงมันออกแบบนี้ แล้วเราก็กลับมาที่หัวไฟล์นะคะ แล้วก็รันดูนะคะ ดูผลลัพธ์อีกหนึ่งรอบ เราก็จะเห็นภาพของเราบนหน้าจอวิดีโอของเราเลยค่ะ ก็ตรวจเช็คดู อันนี้คือวิธีการใส่สติกเกอร์ง่ายๆค่ะ อ่ะ ขออีกรอบนึงนะคะ ทดลองอีกรอบนึง คราวนี้เราไปใส่ อ่า เรามีจานอาหารอยู่นะคะ อาหาร เราขอลดขนาดผีเสื้อลงไปนิดนึง อ่ะ คราวนี้มาที่จานอาหารนะคะ คราวนี้เราจะใส่สติกเกอร์ตำแหน่งไหน เราก็เลื่อนวิดีโอของเราอะนะคะ เลื่อนภาพในวิดีโอเลื่อนมาวางไว้ให้ตรงหัวอ่าน มาวางไว้ให้ตรงตำแหน่ง pointer ก็คือตัวขีดยาวๆตรงนี้นะคะ มาวางไว้ เสร็จแล้วเราก็ไปใส่ภาพสติกเกอร์ค่ะ เข้าที่เมนูเดิมค่ะ เมนูสติกเกอร์ แล้วก็เลือกหมวดหมู่สติกเกอร์ เราต้องการจะเอา อ่า ภาพวิดีโอมันเป็นเกี่ยวกับอาหาร เราต้องการจะให้แสดงแบบกลิ่นอาหารออกมานะคะ เป็นควันนะคะ เป็นรูปยึกๆ ขีดเส้นยึกๆออกมานะคะ เพื่อให้มันเหมือนจริง เราก็มาเลือกภาพสติกเกอร์ค่ะ เราก็มาหาว่ากลิ่นนั่นน่ะมันอยู่ในหมวดหมู่ไหนนะคะ เราก็เลื่อนหาค่ะ วิธีการเราก็เลื่อนที่ข้างบนหมวดหมู่ตรงนี้ก็ได้ ปัดเลื่อนดู ทีนี้ถ้าเราไม่รู้เราอยากเห็นภาพไปด้วย เราก็ใช้ที่ปัด ปัดที่รูปภาพไปซ้าย ปัดไปขวาเลื่อนไป มันก็จะมีรูปภาพให้เราเห็น เพราะฉะนั้นเราจะเลือกด้วยวิธีไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ นี้เรากำลังหา ภาพสติกเกอร์ที่เกี่ยวกับ กลิ่นนะคะ เกี่ยวกับควัน แล้วก็เลื่อนหาค่ะ มันมีเยอะค่ะ มีเยอะมากๆ ที่ใช้บ่อยๆนะคะ อันนี้เลยค่ะ นี่ พอกดได้แล้วนะคะ ก็กดซ้ำอีกหนึ่งรอบ เราจะต้องการสองอันใช่ไหมคะ เราจะใช้ Copy ตรงนี้ก็ได้ หรือเราจะกดที่หน้าจอตรงนี้ซ้ำก็ได้นะคะ กดอีกหนึ่งครั้ง Copy เพิ่มอีกหนึ่งปุ๊บ มันก็จะได้แบบนี้นะคะ คราวนี้เป็นเป็นภาพแนวนอนอยู่ เราต้องการให้เป็นภาพแนวตั้งนะคะ กลิ่นหรือควันตรงขีดๆเนี่ย เราก็หมุนค่ะ เราก็หมุนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ลองไปดูผลลัพธ์ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาปรับความสวยงามอีกรอบหนึ่ง กลิ่นมันก็เหมือนขีดเส้นลอยขึ้น เป็นเส้นลอยขึ้น เราไปปรับให้มันยาวขึ้นนะคะ กลิ่นหรือเส้นตรงนี้ให้มันยาวขึ้น ก็ใช้วิธีการดึงยืดขยายออกนะคะ ดึงยืดขยายออก ที่หัวมุมนะคะ หัวมุมด้านบน เสร็จแล้วเราก็ลองเพย์ค่ะ ก็จะประมาณนี้ เราต้องการให้สติกเกอร์ของเราเนี่ยกลิ่นควันควันอาหาร ควันไฟหรือกลิ่นอาหารเนี้ยลอยขึ้นเยอะๆ เราก็ใช้วิธีการดึงแถบของสติกเกอร์ให้มันยาวออกมานะคะดึงแถบสติกเกอร์ให้มันยาวออกมา มันจะได้ครอบคลุมกับรูปภาพในวิดีโอ แล้วก็ลองไป play ดูอีกรอบนึงนะคะ ลากมาที่ต้นไฟล์วิดีโอค่ะ แล้วก็กดปุ่ม play วิดีโอค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ภาพง่ายๆ อันนี้ก็คือการใส่สติกเกอร์เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูคำสั่งใช้งานง่ายๆนะ การใส่รูปภาพสติกเกอร์ค่ะ วันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะคะ สุดท้ายแล้วช่วยกดปุ่ม Subscribe กดไลค์ให้หน่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ